ฮัลโหลสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีจ้า
อาจารย์อยากให้อาจารย์แนะนำเรื่องเกี่ยวกับการถวายน้ำไหว้พระอะค่ะ
อืมก็ถวายก็ได้ไม่ถวายก็ได้แล้วแต่เราเลยถ้าเรามีเจตนาในการอยากถวายเพื่อระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าก็ทำได้ หรือจะไม่ทำก็ได้แต่เราสามารถระลึกถึงพระพุทธเจ้าได้ด้วยการปฏิบัติบูชา เพราะการถวายของเนี่ย
ถวายดอกไม้
ดอกไม้เหมือนกันธูปเทียนดอกไม้ธูปเทียนข้าวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นการถวายด้วยอิงอามิสคือมีอามิสมาเกี่ยวข้องถวายด้วยข้าวด้วยน้ำด้วยดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยเรียกว่าเป็นการบูชาพระพุทธเจ้า
ค่ะ
ด้วยอิงอามิสแต่พระพุทธเจ้าบอกว่าของเราเนี่ยไม่ได้แก่พระองค์ แต่ถวายได้นะไม่ใช่ถวายไม่ได้ได้บุญอยู่แล้ว แต่มันได้ไม่มากเท่ากับการปฏิบัติบูชาการปฏิบัติบูชาได้มากที่สุดและเป็นการตอบแทนไม่เป็นการบูชาพระพุทธเจ้าอย่างสูงสุดด้วย
อ๋อ ค่ะ อืมการแบบสวดมนต์ไหว้พระอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแบบก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืม อืม
อ๋อโอเคค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ